อ๋อ อ่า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  อ๋อ ตายมีฤทธิ์เด่นชีวิตมากนะอ่ะแต่ตอนนี้ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีทั้งสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต้อนรับเข้าสู่มนตร์ดำคอมเพล็กซ์ของเราวันนี้ผมก้องจักรพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้นำทัวร์แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วสามท่านนักแสดงนำจากมนตร์ดำคอมเพล็กซ์นะครับก้อยรัชวิน โทนี่รากแก่น และพี่เดฟเดวิดอัศวนนท์ อ่าเชิญนั่งเดี๋ยวนักเมาส์มอยกันนะครับเชิญพี่เดฟเลยนะครับ อ้าวตายแล้วก็มีเก้าอี้อยู่หกตัวเราจะมาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันหรือเปล่าก็ไม่ใช่ นะเออเราจะเสกมนุษย์ขึ้นมาอีกสองท่านกันทีเดียวแต่มนุษย์ที่จะขึ้นมานั้นไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปไก่กาเพราะว่าเป็นทีมสร้างสรรค์ของมนตร์ดำคอมเพล็กซ์ของเรานะครับท่านแรกเลยเป็นผู้อำนวยการสร้างสรรค์ละครเวทีมนตร์ดำคอมเพล็กซ์ครับขอเชิญพี่หมอเกรียงการกาญจนโภคินครับ แฟนคลับแฟนคลับถ่ายป้ายไฟนะป้ายไฟนะป้ายไฟพี่หมอน่ารักอะไรอย่างนี้นะและอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้กำกับการแสดงและร่วมเขียนบทด้วยพี่บิวอรพันธ์อาสมัติ เชิญครับ สวยงามมาก
นิดนึงนะคะ
นึกว่าจะไปประกวด Miss Thailand World ที่จัดไปเมื่อกี้เลยนะสวยมากเลยครับ
กะอยู่ค่ะอายุเกิน
อายุแต่จริงๆแล้วนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยยังขาดบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนักแสดงนำของเราก็คืออาตุ๋ยคุณพุทธชาติเพราะว่าอาตุ๋ยตอนนี้ก็คือไปร่วมเจรจากรณีข้อพิพาทอยู่ เพราะว่าต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของมนต์ดำไสยะก็เลยอาสาที่จะคุมเทคเองเลยนะเออก็แต่ประเด็นคือนางเดินไปตอนนี้ยังไม่ถึงนะแล้วเขากันเสร็จแล้วนางก็กำลังจะเดินกลับมานะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้นั่งกันอยู่เนี่ย เออต้องบอกก่อนว่ามนตร์ดำคอมเพล็กซ์นี่เป็นละครเวทีอันดับที่สามแล้วของทาง Index นะครับพี่หมอเริ่มจากรักเธอเสมอ ตอนแรกที่ทำเรื่องแรกคนก็อ่ะเราก็มาชิมลางละครเวทีหลังจากที่เอ่อ Index เนี่ยเป็นบริษัทอีเวนท์ที่จัดอีเวนต์ได้ยิ่งใหญ่มากและติดอันดับเจ็ดของโลกด้วยนะครับทีนี้อ่าชิมลางจากรักเธอเสมอเสร็จปีล่าสุดปีต่อมามีแม่เบี้ยมาคนก็อ่ะอาจจะติดใจทำแม่เบี้ยขึ้นมาอีกแต่ปีนี้ Index Confirm อีกว่าทำมาอีกกับมนตร์ดำคอมเพล็กซ์เป็นยังไงมายังไงถึงมุ่งมาทางละครเวทีได้ขนาดนี้ครับพี่หมอ
ก็จริงๆส่วนตัวนะครับผมชอบละครเวที แล้วโดย basic ของ Index เองจริงๆเรา เราอยู่กับเรื่องของ Stage Show มาตลอด
ครับ
นะครับเพราะว่า Event เนี่ย main เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Live Performance นะครับเพราะจริงๆงานใหญ่ๆของเราเนี่ยต้องบอกว่า กับถ้าที่ทำเราทำให้กับลูกค้าหลายๆรายนะครับจริงๆต้องบอกว่าใหญ่กว่า ตัวละครเวทีด้วยซ้ำนะครับด้วยงบประมาณด้วยอะไรเนี่ยซึ่งเราก็มี
อืม
skill ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วก็บวกความชอบส่วนตัวเรารู้สึกว่าเออก็อยากจะมาทำละครเวทีจริงๆต้องบอกว่าเป็น
ครับ
passion ส่วนตัวนะครับเพราะว่า ผมเวลาเดินทางไปต่างประเทศนะโดยเฉพาะในลอนดอนกับนิวยอร์กเนี่ยก็ได้ไปดูละครเวที แล้วก็ได้ดูโชว์ตรงนี้ที่ลาสเวกัสหรือที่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 ต่างๆนะครับ ก็เก็บเอาความทรงจำแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะทำละครเวทีที่มีครีเอทีฟสูง
ครับ
มีเทคนิคแปลกๆนะฮะสร้างความแตกต่างเป็นลายมือของเราเอง
อืม
นะครับ ซึ่งจริงๆทั้งสองเรื่องไม่ว่ารักเธอเสมอนะครับ แล้วก็แม่เบี้ยเราก็พิสูจน์ให้เห็นว่าละครเวทีที่มีลายมือที่แตกต่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับ แล้วก็รักเธอเสมอเนี่ยเป็นแนวรักโรแมนติก แม่เบี้ยก็เป็น erotic art musical
ใช่ครับ
พอมาครั้งนี้มนตร์ดำคอมเพล็กซ์ก็ทำไมมาอย่างนี้เลยพี่หมอกแบบมืดครึบมาเลยอะไรอย่างนี้
ก็เราอยากทำอะไรแปลกๆเสมอนะครับ
ครับ
ก็มีกระแสพี่มากก็มาแรงนะครับ
อ๋อ
เราก็อ่ะ มีผีในจอแล้ว เราก็ซัดละครเวทีบ้างนะครับก็จริงๆแต่เราเตรียมการมาแปดเดือนแล้วนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเห็นพี่มากเขาได้สี่ร้อยล้านห้าร้อยล้านจะโดดลงมาทำอะไรเงี้ย เราเตรียมงานมานานแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเออไอ้ละครผีเนี่ยบวก comedy เนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบได้ตลาดที่กว้างขึ้น แล้วก็คนดูน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับ
อืม
ยิ่งกับบน live performance นะครับ
ครับ แล้วพอเป็นละครเวทีของ Index เองเนี่ย อย่างที่พี่หมอกบอกว่าจะมีลายเซ็นชัดเจนมาก ครั้งนี้มีอะไรมาบ้างครับพี่หมอก
ก็อย่างที่เริ่มต้นให้เห็นเลยนะครับว่าหนึ่งที่คุณคือเวลามีคนมาเคลมว่าสี่มิติห้ามิติเนี่ยกับละครเวทีนะครับหรือกับ live performance มันไม่ถึงคนดูจริงๆนะครับ เราก็รู้สึกว่าเออตอนที่เราทำแม่เบี้ยเนี่ยผมก็ไปลอง test ที่โรงละครดู เราทำจอใหญ่นะครับเหมือนดูหนังในโรงเลย แล้วก็ทำเป็นสามมิติเออมันก็ได้ feel แบบเหมือนถ้าถ้าเป็นแม่นาคก็ยื่นมือมาออกมาเลยใช่ไหมครับมันก็รู้สึกว่าเออถ้าเราเอาศาสตร์ของสามมิติเนี่ยมารวมกับละครเวทีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วประกอบกับเทคนิคอย่างอื่นอย่างไม่ว่าจะเลเซอร์
เลเซอร์ครับ
นะครับซึ่งของจริงนี่ก็จะเล่นถึงคนดูเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเอาเรื่องของ illusion นะครับ
ภาพลวงตา
ภาพลวงตาทั้งหลายแหล่ก็เป็นเทคนิคมายากลนะครับที่เราเห็นว่าหายตัวปุ๊บไปได้อะไรได้นะครับซึ่งก็จะได้เห็นจริงๆกับบนเวทีของละครเรื่องนี้
ใช่เพราะว่าตอนที่เรา audition กันเรา audition หายตัวนะครับ ก็คือใครที่ audition หายคือไม่สามารถหายตัวได้ก็คือไม่ผ่านรอบแรก วันนั้นเราปิดลิฟต์เลย ก็บอกพี่หมอกพี่ยามข้างล่างปิดลิฟต์แล้วก็บอกว่าหายตัวขึ้นมาสิ ถ้าขึ้นมาไม่ได้เธอก็จบไปอ๋อเพราะฉะนั้นทุกคนนี้หายตัวได้ แต่ว่าเราต้องรอคืนเดือนแรมก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้ดูไม่ได้จริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าไม่ได้มีความพิเศษแค่นี้ใช่ไหมครับพี่หมอก ยังมีอื่นๆอีกที่เราอุบไว้ก่อน
ใช่ครับก็ผมว่าวันนี้ที่ให้ดูเนี่ยก็คงเป็นแค่ส่วนเดียว
ครับ
นะครับด้วยข้อจำกัดของเวทีด้วยอะไรนะครับแต่ของจริงเนี่ยผมว่า เป็นละครที่ครบเครื่องจริงๆนะฮะมีเซอร์ไพรส์ตลอดทั้งเรื่องนะฮะอยู่ดีๆเกจิหมูก็จะหายตัวไป
อืม
นะครับ โดยที่คนดูไม่มีทางรู้เลยว่าหายไปเมื่อไหร่
อา
นะครับ ก็จะเป็นกิมมิคที่เราเตรียม คือเรามีเอาเทคนิคมาเรียง เอาสคริปต์มานั้นเราก็สอดแทรกเทคนิคเรื่องราวต่างๆเนี่ยเข้าไป
ครับ
เพื่อที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเออออกมาแล้วมันนอกจากแน่นอนนะฮะละครเรื่องนี้เป็น comedy
ครับ
นะครับ นอกจากรอยยิ้มนะครับ ก็จะแบบว้าวอะออกไปรู้สึกว่าเออเฮ้ยคนไทยก็สามารถทำอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจ เพราะส่วนตัวนี้ผมไม่เคยดูนะครับละครเวทีที่เป็นสามมิติที่เมืองนอก
อืม
ที่เทคนิคเยอะๆจริงๆ ก็ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะสไปเดอร์แมนที่นิวยอร์กนะฮะอันนั้นก็ถือว่าเทคนิคมหัศจรรย์แล้วก็แต่ของเราก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลย
ครับ ใช่และพี่หมอกเองไม่ได้อยู่แค่ฐานะของผู้อำนวยการสร้างไม่ได้แบบว่าเออให้งงให้เงินเซ็นเช็คอย่างเดียวอะไรอย่างงี้มีส่วนในการผลิตด้วยอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆก็ คงตั้งแต่เริ่มคิดเลยนะฮะเพราะว่าวางคอนเซปต์ของละครเรื่องนี้ว่าเอออยากจะได้ละครแบบไหนเล่าพล็อตให้ทีมเขียนบทไปนะครับว่าเอออยากได้ละครผี ที่เป็น comedy
ครับ
นะครับแล้วก็ ในเรื่องของเทคนิค งานครีเอทีฟนะฮะผมจะดูงานครีเอทีฟก็ร่วมประชุมกับทีม ตั้งแต่ นะฮะตั้งแต่ทีมเขียนบทนะฮะบิวในฐานะผู้กำกับนะฮะน้องๆที่ Index ทีมมัลติมีเดีย ทีม art design ทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะทำให้โชว์ครั้งนี้รู้สึกว่าโหมันมันแปลกน่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งมันก็เป็นความยากนะครับในแง่ของการที่เราจะผลิตละครที่ แทนที่จะเป็นเรื่องของ stage show อย่างเดียวเนี่ยเราเอาศาสตร์ทั้งหมด ทั้งเทคโนโลยีต้องบอกเทคโนโลยีด้วยนะฮะเอามาผสมผสานเพื่อทำให้ละครเวทีเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด
ครับ ออกมาเป็นมนตร์ดำคอมเพล็กซ์นี้นะครับแล้วก็นี่เลยข้างๆนี้
ค่ะ
ผู้กำกับการแสดง
ค่ะ
บางคนคุ้นหน้าบางคนเอ๊ะเหมือนเคยเห็นแวบๆอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรเป็นใครพี่บิว
อ่า ค่ะ ก็ เป็น acting coach แล้วก็เป็นครูสอนการแสดงค่ะอาจจะเคยเห็นเอ่อ
ครับ
ทางเบื้องหลังของหนัง จี ที เอช หลายๆเรื่องซึ่งก็ยุคหลังๆจะทำ
ครับ
comedy ซะเยอะ แล้วก็อย่างเช่นเอ่อรักซีด เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอร์รักเจ็ดปีอย่างเงี้ยก็จะทำมาโดยตลอด แล้วก็เป็นเอ่อ
บนมันโพ
คนคนคงไม่ได้ทำค่ะพี่ค่ะ
ไม่ใช่ตัวประกอบ
เป็นเป็นตัวประกอบไปเล่นเป็นแบบรับเชิญค่ะ
ถ่ายภาพจำได้ไหมครับที่เป็นนักท่องเที่ยวถ่ายภาพ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นร่างแรก ก่อนลดความอ้วนขอโทษโอเคค่ะกลับมาต่อแล้วค่ะ
<chuckles>
ค่ะก็มีแล้วก็เป็นเอ่อ acting trainer ที่ Academy Fantasia เอเอฟ
ครับ
เจ็ด กับเก้าค่ะ
อืมมากมายประสบการณ์อัดแน่นแต่เมื่อกี้แนะนำไปว่านอกจากพี่บิวจะกำกับการแสดงแล้วยังเป็นหนึ่งในทีมเขียนบท
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยมีคำถามว่าทำไมไม่เขียนคนเดียวทำไมต้องมาเขียนกันเป็นทีมมันยังไงมันดีไม่ดียังไงการเขียนบทเป็นทีมอะครับ
คือเรื่องของเรื่องคือพอพี่หมอกโยนไอเดียมาว่ามันเป็นเอ่อเป็นผีและเป็น comedy ซึ่งเราก็ลองดูว่าเอ๊ะเรื่องที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถอะไรที่มันจะเซิร์ฟกับสิ่งของเล่นต่างๆที่
ครับ
Index